บ่สิเฒ่าแล้วบ่ได้ฝันแล้ว ลุกขึ้นสิมา
อีหลีนี่ติ
มืนตาบ่ได้เลยยังว่า
โอ้
ของแท้เลย
ของแท้แล้วติเนี่ย
เออ
โอ้ย
ตายกูตาบอดบาดนี่แหละว่า เข้ามาบ้านตากู กูมืนตาก็บ่ได้ กูอยู่ในมุ้งกูหลับ
เออ
บัดปวดเยี่ยวสิลุกมาเยี่ยวมาบ่ได้ขาดหูขาดตาหมด
เออ
ผีเสี่ยวน่ะ
เออ ว่าสิเอาเหล้าไหไก่ชนเลี้ยงมันบ่ทันได้เลี้ยงนี่
เอาขี้เถ้าไปหว่านตาเขาติ
ว่าแต่มือเฮาเอาไปเฮ็ดนั่นแหละ มันมาแก้แค้น
มันมาเจ้าแค้น
ว้าย มืนตาก็ได้ขาด มืนก็บ่ได้
เออ
ขี้มูกขี้ตาไหลเต็มสาดเต็มหมอนมืน ตาย ตาย ตาย
เสี่ยว เสี่ยว
มันเขามาแก้แค้นนี่
เออ
โอ้ เล่นกันมาหลายบ่ได้เด้อหมอนี่บ่ได้อะ
เล่นกับเสี่ยวอ่ะ
ได้จมหามันหยังมันก็เลยนอนหลับตาใส เอาไปเอามาสิแจ้งค่อยบ้าบ้าเบ้อเบ้อออก เดี๋ยวมาเมื่อล้างหน้ามืนตาใส่ขันเป่าน้ำพุ่งพวกว่าใส่ตา ก็ยังค่อยไข้ โอ้ย
นี่นะ ไปเฮ็ดแต่เขาหลาย ไปเอาแต่เขา จังได๋ไปเอาขี้เถ้าไปโปะหน้าเขาเนาะ
เฮ้ย
เขาเอาแป้งเนาะไปโปะหน้า ไปขอเขาดี
ๆ มาแก้แค้นบ่นี่ว่า แสบหูแสบตามืนก็บ่ได้
ผีเสี่ยวนี่ โอ้ แสดงว่าพอแล้วเติบอยู่สำหรับผีเสี่ยวเนาะ
จะได้ว่า โอ้ มาเฮ็ดกันแฮงแต่ละเว้ย โอ้ มาคิดพ้อว่าโตไปเฮ็ดเขา มันขุเป็นแผ่นเนาะ
ครับ
มันขุออกเป็นแผ่นแล้วออกจากหน้ามันนั่น เฮาไปเฮ็ดเขา พูดงามโมงามไม้หักลง
เอ้า
สางบ่ทันแล้วอยู่นี่
กระเป๋าก็ยังกระเป๋าลายสก๊อตสารพัดที่นี่กระเป๋าไหม
บ่
เฮ้ย กระเป๋าก็มีเลข
บ่ มันสิออกอันกลับ แต่มันสิตีกลับเลย
เอาจักแล้วเด้อ
กลับ กลับแบบใด
อิหยังเนี่ย เฮ้ย กระเป๋านี่แม่ ฤาษี อิหยังเนี่ย เขียนว่าหยังไงเนี่ย คือมียันต์ นี่ เอา บ่เห็นดี
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
งวดนี้ก็อยู่กอไผ่คือเก่าเตี่ย
เออ
เขียนไว้แล้ว
คือเก่า
เขียนไว้แล้ว
เออ เขียนไว้แล้ว
เป็นไงงวดนี้ผีเสี่ยวให้จังๆ คือเก่าบ่
ว่ามันจังคือเก่าแล้ว
ว่ามันจังคือเก่า เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ อยู่กอไผ่ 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 ไปครับ ไปเบิ่ง เสี่ยวบอกแล้ว เขียนมาให้แล้ว ฮะ
ก็มี
ต้นไม้
กอไผ่ก็เนิ่งแล้วมันเลิกขึ้นแล้วเด้ ตีนมันนั่น
ต้นไม้หักครับ
เออ คันบ่มีอันกกไม้รัดทางอันลงใส่ขี้ดินแล้วกอไผ่
โอ้ นี่กาบ นี่กาบเพิ่นหายหมดแล้วนี่
17 27
กาบหลุดหมดแล้วครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ
หมู่ใหม่ นี่หมู่เก่ามัน
ตัวใด ตัวที่ 135 ที่ปู่เขียน 33 บ่แม่น บ่แม่น ชุดนี้บ่แม่น
ต้องไปเทิง
อาจจะเป็นใบเทิง
หลุดไปแล้วมั้ง
โอ้ มันอาทิตย์หนึ่งมันก็ไปสูงเด้อพี่น้อง
แม่นแล้ว เอาเบิ่งใบนั้นเบิ่ง
โอ้ย แม่นบ่
มีบ่
ตัวใดเนาะ ตัวนี้ เดี๋ยวหาก่อนจะเข้า นี่ นี่ นี่
เอ้ย
นี่
ใส่ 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 ใส่
นี่ ตัวที่ปู่เขียนให้นี่
อัน 153 มันน่ะ
ครับ 153
เป๊ะนะเด้
นี่ นี่ โอ้ อยู่อุ้มนี่ อยู่อุ้มนี่
คนละนอ
อยู่คนละนอ อยู่นอนี่ มันเห็นในสายตา
กำลังสิหลับ กำลังสิเสียบ แล้วก็เห็นเลข
แสดงว่างวด
เลยลุกขึ้นจดไว้ 17 27
17 27
เออ 7 2
เอาละ 835 นี่เด้ปู่
835 นี่เอา ครับ มื้อวันพ่อเขียนนำกันกับพ่อปู่ ตัวนี้ที่แม่นของที่เอามาขาดอยู่ว่าง
ผีเสี่ยวนี่
เออ แปดตัวนี้มาขาดอยู่ว่าง
แปด
แปดมาขาดได้
แปดมาขาดแบบใดเนาะ
พี่น้องแคปไปเด้อครับเด้อ กระเป๋าเงินล้าน ผีเสี่ยว 835 761 เอา มีแต่เลขออกไปแล้วมาเลยตัวนี้ 17 ก็ออกไปแล้วนี่
เด้หมู่มันออกไปแล้วของเฮาตะกี้
นี่ก็ออกไปแล้ว 61 ออกไปแล้ว 35 53 ออกไปแล้ว เหลือแต่ 83 ตัวนี่ 38 ปีไก่ออกไปแล้ว ปีหนึ่ง
เอามื้อเดียวกันแหละ
นี่นะเพิ่น
381 ดิ
ต้องว่าจำบ่ได้แล้ว
381 แล้วก็มันเอามันเห็น 7 เห็น 6 เห็น 1
831 เอาพี่น้องเฮานะครับ โค้งสุดท้ายเดี๋ยวสิเขียนให้เนาะนะครับ มีตัวใดแน่นะครับผม เดี๋ยวสิให้ปู่นะครับ เขียนให้ ใส่กอไผ่คือเก่า กอไผ่เงินล้าน ไป ปู่เฮา
เอ๊ะ
ดาบหลุดหมดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวนะครับ
หมู่ใหม่ นี่หมู่เก่ามัน
ตัวใด ตัวที่ 135 ที่ปู่เขียนน่ะไหม
มันขึ้นไปสูงแล้ว
ขึ้นสูงแล้วติ
ขึ้นสูงแล้ว
ขึ้นสูงแล้ว หลุดออกเบิดแล้ว กาบหลุดออก
หามา หามา
นั่นเด้ อู้ทุ งัดออกมา
135 น่ะปู่
เอ๊ะ 135 ที่เขียนไว้
851
โอ้ มันอาทิตย์หนึ่งมันก็ไปสูงเด้อพี่น้อง
แม่นแล้ว เอาเบิ่งใบนั้นเบิ่ง
โอ้ย
เออ มีบ่ บ่มี
ตัวนี้
ขึ้นไปตัวเดียว
334 นี่ชุดนี้ล่ะที่ปู่เขียนให้ 334 แล้วก็ 1 135 153 เนาะ
อยู่แถวกลาง
ผมคำมันเพิ่นตก
อยู่แถวกลาง
วางไว้มันจะพี่น้องเดี๋ยวหาก่อนจะเข้า
ลมพัด ลมพัด
เห็นบ่
ลมตีเบิดแล้ว
ตีเด้
อยู่สูงโพด ไปไป
บ่มี
บ่มีสูงโพด
เห็นบ่
สำคัญ
เฮ้ย ใส่ ใส่ ใส่
เออ นี่ ตัวที่ปู่เขียนให้นี่
อัน 153 มันน่ะ
ครับ
เป๊ะ 153 ตรงเป๊ะนะติ
นี่ นี่ โอ้ อยู่อุ้มนี่ อยู่อุ้มนี่
โอ้
อยู่คนละนอ
อยู่คนละนอ อยู่นอนี่
เอา ตั้งไว้ นี่อันเก่าเนาะ งวดว่างหัน
เขามาหาตะเล็ก
ผีเสี่ยวว่าจังได๋ ผีเสี่ยวที่เอา
ตัวใด
ฮะ
บอก โอ้ เอามื้อนั้น
ใส่ก็
เอามื้อนั้นมันเลย
เป็นใส่ลำใดออกลำนั้นพี่น้อง เอา จด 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 1 สิงหาคม 2565 นะครับ วันที่เราถ่ายทำโค้งสุดท้ายวันที่ 30 เนาะ เอ้า
เอ้า คือ
ตัวไหนปู่ 835
เออ 835
โอ้ คือมาจังสี่เนาะ เลขงวดนี้
มันจะกลับหลังหรือมันสิจังได
มี 8 มี 3 มี 5 ให้พี่น้องไปจับเอาเด้อครับ มี 8 มี 3 มี 5 นี่ครับผมนะครับ 85 83 38
เต่ากู
8 เต่า
เต่ากู เต่า เต่าโก
เต่าโก
ตัวเก่า
โอ้ ตัวเต่ากู
ตัวเก่า
โอ้
บอก เอาแล้ว เลขมันสิออกตัวกลับนั่นละ
เอ้า ปู่แหละตัวนี้เด้อครับผมนี่ครับ 07
ไปจากไหนมาแต่
27 17 พระจักรไล 007 ในสายลับนี่
โอ้
เอา
ที่ออก 007 ติ
ย่านแม่นอยู่ พี่น้องนี่ครับ ตัวนี้ล่าสุดเด้อครับผมนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ โอ้ เอา นี่ครับ ตอนหนึ่ง
หาไม่โชคไม่ลาภ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่างวดนี้เขาอีกนะครับ เขาจะมาตามยอดนี้เด้อพี่น้องนะครับ นี่เด้อยอดนี้เด้อพี่น้อง
27 กับ 17 เด้อ
17 27
โอ้ บ่ยาก
07 007 835 ล่าสุดครับ ตัวนี้ล่าสุด ใหม่เอี่ยมครับตัวนี้นะครับผมนะครับ โอเคเด้อพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอ
วันพระ วันพระ 15 ค่ำว่าหั่น เสี่ยวมาแก้คืนมาติ
โอ้ยเกือบตายว่ะ
ฮะ เกือบตาย มันเนี่ย
จนได้จมหาไปแล้ว
ว่าจังได๋
จมหา มันค่อยเศร้าค่อยเย็นขึ้น
เสี่ยวนะ เขาว่าจังได๋ เขาว่าเสี่ยวมาหาจังได๋ เขาเอามา เขามาแก้คืน
เออ
จังได๋
เวลานอนแล้วมันบาดที่ลุกมันมึนตาบ่ได้ มันหยาหมด จะทำมันเอาดินทรายมากองใส่หน้าเฮาไว้ ขาดมึนบ่ได้เลย
เสี่ยวนั่นนะ
โอ้ มันมาแก้แค้นนะ มันจังได๋น้อนี่เนาะว่า โอ้ย เฮ็ดกันแฮงเด้อหมอเอ้ย ว่าซั่นดอก พอป่วยบอกหมอแน่ ว่าซั่นดอก ยังค่อยนอนหลับตานอนเฉยเลย หลับไปเลยทีนี้ มันมึนบ่ได้ เลยหลับตานอนไปเลย
ฝันน่ะนะ
เออ
เอาขี้เถ้ามาโปะหน้า
บ่
แก้แค้น
แก้แค้น
บ่ขี้เถ้าแล้ว บ่ได้ฝันแล้ว ลุกขึ้นสิมา
อีหลีนี่ติ
มืนตาบ่ได้เลยยังว่า
อู้
ของแท้เลย
ของแท้เลยติ
เห็นหุงออกไปเหี่ยวไปนี่ว่าไปบ่ได้เลย โอ้
บ่แม่นความฝัน
บ่แม่นฝัน
เป็นของแท้อีหลีเลย
เออ อันนี้อีหลีเลย
ตายซื่อๆ สิได้รับบัดทีนี้
ว่ามันเต็มขุมตาเฮานี่ล่ะ มึนก็บ่ได้ หยังก็บ่ได้ จังสิหัก หยาบหยาบหยาบมันเลยตามึนบ่ได้เลย
แล้วทีนี้ได้บอกกับเสี่ยวบ่ เสี่ยวว่าจังได๋
บ่ได้เห็นกันครับ มันมาแก่ มันสิไปขึ้น มันสิไปเลยบ่ มันบ่ปากว่าซั่น
โอ้ย
เลยจ่มหามัน
เนี่ย บ่เข้าไปหาบ่ ให้เพิ่นไปบ่ เพิ่นสิไปแล้วเพิ่นสิมาบอกเลขบอกเบอร์อีกบ่ว่าทีนี้
มันก็สิมาหยอกเล่นไปซั่นละวะ
โอ้ย
มันสิมาหยอกเฮานะ โอ้ มาหยอกหมอนี่ก็น่าว่า
หยอกหมอนี่ก็น่าว่าติ บ่ได้หยอกมันโดนแล้วติ
เออ นี่สิเป็นแนวนั้น โอ้ มันเอาของแท้เลยเป็น
ของแท้มาเล่นเลย นั่นแหล้ว เอาตะขี้เถ้าไปปูหน้าเขาเนาะ นั่นแท้เอาแป้งไปลูบไปคอเขาดีๆ เนาะ
เออ ว่ากันยังให้หลาย
เขามาโผล่ขึ้นมาเนี่ย
โอ้ มาโผล่ขึ้นเต็มตาที่บอดเนาะ
ตาของที่บอดอะ
ก็กันสิเจ็บพอก็คือกันเนาะ
บ่เข้าไปหา เมื่อใดเฮาสิเข้าไปหาเพิ่นใหม่นี่ เอางวดหน้าเนาะ
งวดหน้า
เอางวดหน้า
เนาะ ค่อยไปขอ
งวดหน้า
งวดหน้า
งวดนี้ก็ได้
งวดหน้า
แค่นี้มันบ่
เลี้ยงเด้อ พุธหน้าสิมานี่สิเลี้ยง
นี่คือมันโค้งสุดท้ายแล้ว
มันเลยว่าแล้วเด้
ว่าบอกไว้แล้วบ่
โอ้ ก็บอกเด้องวดอันนี้แหละ มัก 35 นี่
โอ้ บอก 35 ถ้าถืกอะ
ถ้าถืกว่าเลี้ยงเราให้ไก่จนเขายังว่าอยู่นี่ มันก็ออกของมันอีก ของมัน มันสองงวดแล้วเด้
นะ
เฮาบ่ได้เลี้ยงมันจักเทื่อ งวดบางหันบนมันซั่นเด้
บอกไว้ติ
เออ คันโตบอกถืกเฮาสิเลี้ยงเราให้ไก่จนเราเคยว่า เดี๋ยวยังออกของมันเด้ ไปรับเงินนั่นน่ะ บักหน่อยเนี่ย เลขอยู่ท้ายรถมันน่ะ หน่อยนั่นมันบ่ซื้อวันนะ โอ้ย บอกเจ้าว่าจักเทื่อตั้งหลายเทื่อเด้นั่นน่ะ
งวดก่อนน่ะนะ
เออ งวดแล้วมาว่าไง
กระเป๋าเงินล้าน นี่บ่ ของงวดนี้บ่ 835 761 เลขคือสิออกแต่ตัวเก่าแท้ ฤาษีตอง
จักแล้ว มันจะได้จังซี่ ขอมันได้ไปจังซี่เลยเด้
ขอจังซี่ก็ได้จังซี่ เอาพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งเด้อ สำหรับแนวทางฤาษีตอง แม่ใหญ่ตองเฝ้าป่าช้านะครับ ได้ตามนี้ 835 761 17 27 นะครับ อ่ะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะครับ สำหรับในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 รวย รวย รวย